เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่สาวขับรถจะพาแม่กับยายไปโรงพยาบาล แต่ระหว่างทางเนี่ยไปเจอกระบะที่หลอนยา
ครับ
แล้วขับไล่ตามมาลักษณะที่ว่าไล่ยิงด้วย
ค่ะ
งานนี้คนในรถ2คนบาดเจ็บรวมถึงชาวบ้านอีกคนหนึ่งบาดเจ็บไปด้วยครับ
ตายแล้วน้องน้องน้องจอดไม่รู้น้องเล่นกันฟังได้ไหมไม่ได้แม่ก็บอกไปได้แล้ว
นี่คุณผู้ชมตกใจกันก็คือนัดแรกๆยังไม่โดนคนยังไม่โดนใครแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยโดนทั้งคุณแม่
ครับ ครับ เออ
โดนทั้งคุณยายแล้วบอกให้จอดจอดไม่ได้นะครับ
ครับ
สถานการณ์คับขันขนาดนี้ต้องขับหนีเลยคุณผู้ชมผู้เสียหายชื่อว่าคุณพันวดี เธอบอกนี่โหเอาจริงโชคร้ายอยู่ๆบนท้องถนนมาเจอกระบะหลอนยาแบบนี้นะครับพยายามที่จะขับรถหนีให้เร็วที่สุดแต่คนร้ายมันขับไล่ตามมาตั้งแต่ถนนเส้นอ่าวลึกพระแสงที่บ้านปากหยาจนถึงหน้าโรงพยาบาลปลายพระยานะครับแล้วยิงซ้ำ ในจังหวะที่ยิงนอกจากถูกคนในรถแล้วเนี่ยชาวบ้านที่ผ่านมาพอดี คนหนึ่งบาดเจ็บไปด้วยนะครับคุณผู้ชมทีนี้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบที่เกิดเหตุครับพบปลอกกระสุนปืน9 มม.จำนวนหนึ่งส่วนรถเก๋งของผู้เสียหายก็มีรอยกระสุนถูกยิงเนี่ยท้ายรถ3นัดนี่หาร่องรอยการยิงและที่ล้อหลังซ้ายอีก1นัดคุณผู้ชมครับนี่ตรงจุดนี้โอ้โหยิงเป็นรูแบบนี้คนเจ็บในรถคุณยายคนหนึ่งกับคุณแม่ของคนขับ2คนนะฮะถูกยิงเข้าที่ไหล่ขวาคนละ1นัด
ค่ะ
นี่ร่องรอยรูกระสุนส่วนอีกคนหนึ่งนะครับเป็นชาวบ้านที่โอ้คนนี้ก็โชคร้ายจริงๆ
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาถูกยิงเข้าที่ขาเอาเท่ากับว่า3คนบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ครับ
คือตัวผู้เสียหายให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ครับพาคุณยายไปหาหมอที่โรงพยาบาลปลายพระยาครับมีคุณแม่นั่งไปด้วยขับมาได้ประมาณสัก8 กิโลเมตรก็เห็นกระบะขับตามหลังจุดแรกอย่างที่เราเปิดคลิปให้ดูกันไปเลยนะฮะกระหน่ำยิงใส่ท้ายรถหลายนัด จนกระสุนเนี่ยโดนคุณยายแล้วก็คุณแม่บาดเจ็บ ตัวเองก็เลยขับหนีต่อมาถึงจุดยูเทิร์นถนนด้านหน้าโรงพยาบาลปลายพระยาครับห่างจากจุดแรกประมาณ5 กิโลเมตรแสดงว่าขับตามมานะไกลมากด้วย5
ค่ะ
กิโลเมตรคนร้ายก็ยังคงตามยิงใส่อีกหลายนัด มีชาวบ้านโดนลูกหลงนะครับหลังจากนั้นคนร้ายขับรถหลบหนีไปทางสุราษฎร์ธานีตำรวจก็เลยเชิญแฟนหนุ่มของผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมตั้งปมเอาไว้อาจจะเป็นปัญหาขัดแย้งส่วนตัวได้ไหมหรือว่าเรื่องของชู้สาวเพราะว่าตัวของคุณพันวดีเนี่ยเห็นบอกเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีมากๆเจ้าตัวก็ยืนยันไม่เคยมีปัญหาชู้สาวหรือว่าไม่มีผู้ชายคนอื่นแน่นอนไม่น่าจะเกี่ยวกับปมชู้สาวครับ
ครับ
รู้สึกว่ามีคนตามท้ายก็ เข้าซ้ายเขาแซงนะเขาไม่แซงแล้วก็เขาก็ พอลุงออกมาเขาก็ยิงเลยจี้ท้ายมาแบบ ชิดมาแล้วเขาก็ยิงถึงลุงก็เหยียบออกมาเลยตั้งแต่นั้นพอได้ยินเสียงปืนลุงเหยียบออกมาจนถึงโรงพยาบาลเลย
บนไหล
นี่เขาจะเหยียบซ้ายมาแต่ว่าลูกไม่รู้ว่าเขายิงกี่นัดลูกได้ยินเสียงปืน
คือครับประกอบด้านซ้ายเรา
ใช่ค่ะแล้วลูกก็รีบเลี้ยวแล้วก็ออกไปเลยค่ะ
ซึ่งเราเคยมีปัญหาอะไรกับใครมั้งไหม
ไม่ค่ะ
แฟนเรา
ไม่
ก็เลยตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ค่ะ
เราเคยมี ผู้ชายอะไรที่เราไปพูดคุยติดพันอะไรอยู่มั้งไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ครับตำรวจไปเจอรถกระบะที่คาดว่าคนร้ายใช้ก่อเหตุแล้วครับไปจอดอยู่ในสวนปาล์มที่ตำบลปลายพระยานะครับก็มีการไปตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนเก็บ DNA ในรถนะครับและไปเจอกระสุนปืนขนาด9 มม. 1 นัด ที่สำคัญไปเจอสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ก่อเหตุตกอยู่ด้วยนี่เป็นหลักฐานสำคัญเลยนะครับระบุตัวตนได้เบื้องต้นคือนายเทพพิทักษ์อายุ 25 ปีเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีขณะเกิดเหตุมีอาการคล้ายกับคนหลอนยาเสพติดก็เตรียมรวบรวมหลักฐานขอศาลอนุมัติออกหมายจับต่อไปนะฮะ
ครับ